อันนี้นะก็เจอกับ Slasher นะ อันนี้ก็ผม มาเล่น skin เจ้าตัวของเชลกี้ มาสโตนสีเหมือนกันนะ แต่ผมหามาสโตนอื่นมาให้ดู เดี๋ยวใช้เวลา สักแป๊บ ไม่แป๊บหรอกนานเลยแหละ นี่ก็ปั่นไฟเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรมาก ผมบอกนะเจสันตัวเนี้ย ไม่น่าเท่าไหร่ น่าจะเก่งอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ฆ่าหมดผมว่า เจสันตานี้น่าจะฆ่าไม่หมด เนี่ย จะ1 นาทีแล้ว เวลาใกล้จะหมดลงไปเรื่อยๆทุกทีทุกที ผมยังฆ่าไม่ได้คนเลย นั่นไงเกตจะตายแล้ว น่าจะฆ่าได้สักคนหนึ่งนะเจ้าเจสัน ในเกมนี้เนี่ย อุ้ยกล่องพยาบาล นี่คือเหลือกล่อง จะมีกล่องเดียวในแมปหรือเปล่า น่าจะมีแค่อยู่กล่องเดียว นี่ไงเครื่องปั่นไฟอันสุดท้าย ไม่ค่อยถนัดเลย โอกาสระยะไม่ได้นะ โอ้ย ไม่ติดเหรอโอ้โห แปะ ว่าจะโชว์เท่ เรียบร้อยเพื่อนตายเลย หนึ่งหนึ่ง ผมจะไปช่วยเพื่อนนะนี่ต้องระวังเจ้าเกตให้ได้ ผมไม่ให้กล่องพยาบาลเขาดีกว่า หมายฟีนเพื่อนกล่องพยาบาลเพื่อน ช่วยเขานะ ดูกันว่าเจสแลชเชอร์ตัวนี้จะสามารถ ฆ่าเจ้า เกตได้ไหม ดูกัน ตอนนี้เหลือ ประมาณ25 วิไม่น่าฆ่าได้หรอกละมั้ง โอ้โห บล็อกให้บล็อกให้ กัน damage กัน damage ไม่เพื่อนนะ อย่าทำแบบนี้ไม่นะ เอาไหม ฟันจะแล้ว ดูเซก้าเพิ่งตายดูเซก้า ดูเซก้าน่าจะเก่งอยู่นะ ไม่น่า แผลไม่ตาย ร้อยร้อย อ๋อ เรื่องเอลเลียนจะแจกทำไมก่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนไม่ เพื่อนตายแน่ๆนะกูว่าแล้วเพื่อนตาย ผมน่าจะต้องหาบ็อกซี่โคลาเนี่ย น่าจะเก็บหัวคนตายนะ ไม่อะ ใครบอก กูกระจก แตกแตกแตก ทำอะไรไปนะ พอไม่มีพอฆ่าไม่ได้ก็ หานั่นน่ะ ออกไหมออกเกมไหม เกมอย่างนี้ ค้างหรือเปล่า หาบ็อกซี่โคลาเตรียมไว้ก่อนน่านมาแล้ว โอ้ยบ็อกซี่โคลาไปหมด ไม่จุกอ่ะไม่จุกอ่ะ วันเท่านั้น เอาร้อนร้อนร้อน ร้อน ร้อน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  ไว้กับมัน จะหาโอกาสใหญ่นะ หายตัวอยู่ไหม รู้ไหม ร้อย นี่มันล็อกที่โคราช ขาเดี๋ยว ไม่ตายไม่ตาย ไม่ต่อยยำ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 